กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา โดยกรมการท่องเที่ยวได้พัฒนาระบบใบสั่งงานมัคคุเทศก์ออนไลน์ Job Order Online ใบสั่งงานมัคคุเทศก์ Job Order คือเอกสารที่กำหนดให้ธุรกิจนำเที่ยวต้องออกใบสั่งงานให้มัคคุเทศก์ปฏิบัติหน้าที่ตามรายการนำเที่ยว โดยระบุชื่อและเลขที่ใบอนุญาตธุรกิจนำเที่ยว ชื่อและเลขที่ใบอนุญาตมัคคุเทศก์ วันที่เดินทาง จำนวนและสัญชาตินักท่องเที่ยว และจังหวัดที่นักท่องเที่ยวเดินทางไปท่องเที่ยว ซึ่งใบสั่งงานมัคคุเทศก์หรือ Job Order รูปแบบเดิม จะเป็นลักษณะเอกสารสั่งพิมพ์ กรมการท่องเที่ยวจึงได้พัฒนารูปแบบใบสั่งงานมัคคุเทศก์ใหม่ เป็นระบบอิเล็กทรอนิกส์ เพื่อใช้งานในรูปแบบออนไลน์ เรียกว่า Job Order Online เพื่ออำนวยความสะดวกให้การสั่งงานของธุรกิจนำเที่ยว และการรับงานของมัคคุเทศก์เป็นเรื่องง่าย ธุรกิจนำเที่ยวสามารถสร้างแผนการท่องเที่ยวง่ายแค่ปลายนิ้ว ลดเวลา ประหยัดค่าใช้จ่ายด้วยระบบออนไลน์ มัคคุเทศก์สะดวก รวดเร็ว รับงานแบบเรียลไทม์ผ่านแอปพลิเคชัน นักท่องเที่ยวเชื่อมั่นและไว้ใจในคุณภาพการท่องเที่ยวกับบริษัททัวร์ ขั้นตอนง่ายๆ เพียงธุรกิจนำเที่ยว ล็อกอิน คีย์ข้อมูล และคลิกสั่งงานไปยังมัคคุเทศก์ที่ถูกเลือก มัคคุเทศก์ตรวจสอบ กดรับใบสั่งงาน และตอบกลับไปยังธุรกิจนำเที่ยวเพื่อยืนยันการรับงาน ด้วยขั้นตอนของ Job Order Online ข้อมูลจะถูกบันทึกไว้อย่างเป็นระบบ สร้างความมั่นใจให้นักท่องเที่ยว Job Order Online สั่งงานง่าย รับงานไว ท่องเที่ยวมั่นใจไปกับทัวร์